ต้นไม้สีเขียวที่ผสมกับ
หนึ่งละท่าลองทองดีๆจนนอนตื่น
ต้นมัน ที่อย่าง
ไหนต้นมะงิ้วเนี่ยนะ
เออใบมันคือเลย ใบที่จังต้นมันนี่
เออ ไปเฮาไปต่อ
เอ้าหนูบ่รู้จักต้นเอียง
ต้นงิ้ว ต้นมะงิ้ว เนี่ย เอิ้นต้นมะงิ้วกำลังเป็นหน่วย
บ่มันบ่กำลังนะปุ่มมันเป็นหน่วยละ
<laughs>
เฮ้ยนะปุ่มเบิ่งตาเจ้าของนะผุนจกบุกเลิก
ไป นี่สา
แห้งน้อย
สาน้อย
หนูนึกว่าอันนี้มันหญ้าเต็มเลย
เอาเดินทางต่อ ไปโหดก็บักทันก่อน
นะปุ่มหดหนูถือกล้อง
พูนก็บักทันหุ่นอยู่ปลายสวน
เอาสายเอาหยังมาไว้ แล้วบ่ว่าของเราสิเสียเดะเพราะหยังแห
เฮ้ยนะปุ่มหนูมากเลยหนูมากกระโดดเล่นอันนี้มันสนุกเนี่ยหนูว่า
ก็บ่คิดนำของบ่คิดนำหยัง
โอ้
มันม่วน
โอ้ยอีแม่นะ
ม่วนแล้วก็ขาลายน้ำยามมันกระโดด
ปลาชีดีๆนะ
บ้ามันเป็นเพราะถนนนะปุ่มเด้อ
อันนี้เพิ่นไถนาไว้แล้ว
เฮ้ยหนูมักกระโดดเล่น
นี่ฟังนี่ฟังนี่นะยายชายเพิ่นไถนาไว้แล้ว
อ้อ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 นะผมไทยไทยถนนให้เขาเบิ่งดูเออเออ
ไถถนนวานเป็นจังไหนบ่
เออ
โอ้
เออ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 ยังที่ฮัก เออเจ็บดากเลย
ขี่มามันขวบหมาเลยเหรอ
เจ็บดากเลยอ่ะเออเออ เออเออเออนะผม
เอา
ทางตัน เขาต้องย่างเอาเขาต้องย่างเอา
ไปบ่ได้ ฮอดแล้วบ่
ทางลัดไงล่ะ
เราต้องไปซื้อท่อ
นะผมทางลัดไงล่ะ
นี่บ่
แม่นทางลัดของไงล่ะ กี่ว่ามันลงยากมากเลยอ่ะลงทางเลย
ไอ้ยายลามาล้มกออยู่นี่แหล้ว
อืม
เพราะเขาสัก
นี่บ่รถรถลงไปนี่นี่เลยนะ
อืมแล้วก็ขี่เข้าไปในนี่นั่นเห็นบ่
อ๋อ
ห้อยวางฝน
โอ้
บัดนี้ก็มาขี่มานี่คือเก่านี่ก็ขี่ลัดนี้ไปนี่คือเก่าล่ะสไตล์เก่าแล้ว
เบิ่งห้อยรถเพิ่น <laughs> ว่ามันห้อยงู หนู
ไอ้หนูไปเปิดน้ำ
ไปเปิดน้ำ
เอ้ ยหนูมักหมุน
ไปด้วย ผู้ไหนหนูนะ มันหดซอยอยู่บ่นั้นไปก่อนหมู่
อืม
ตอนนี้เขากำลังสิมาหดบักทันนะคะ
ต่อท่อ พี อี เขาก็สิไคอยู่มันบ่ทันได้ต่อ
ฮ้อนแดดอ่ะ มากับเอื่อยหดบักทันซอยเอื่อยกัน
หือแม่นบ่บุล่ะ
<laughs> โอ้ ต้นบักทัน มันก็แตกยอดดีแถบปิม โอ
มีต้นสอง้สามต้นอยู่นี่งามกว่าหมู่
มาเบิ่งจ้ามาเบิ่งต้นบักทันเพิ่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบบักแตงโมบ่ <laughs> แตงโม นี่ ปลูกไว้กับต้นบักทัน แล้วเราย่างเบิ่งต้นบักทันเพิ่น
ตอนนี้เริ่มสิออกเครือแล้วแตงโม
ต้นบักทันกำลังแตกยอด อุ้ยมีหอดแมลงปลอดสาร ปลอดสารคักแน่แท้ ไปดูต้นต่อไปเลย ปิมมันคือมีแมง
ฮะ
มันคือมีแมงโตสีทองทองอ่ะ
เอ้าก็บ่ได้ฉีดยาเนาะ
ปลอดสารนะคะ โอ้ยสียางเหยียบต้นบักแตงโมเพิ่น <laughs> ลืมข่าว โอ้แผนกเปิดน้ำบ่ทางนั่นน่ะ นี่ วิธีการหดต้นบักทัน <laughs> เปิดน้ำใส่โหลด <laughs>
เปิดน้ำใส่รถเพราะว่าท่อ พี อี ซื้อมาแล้วก็อยู่ในบ้านก็ออกมาต่อให้
พูนแผนกเปิดน้ำ <laughs> โอ้ แท่งน้ำเพิ่นโคตรสูง ขึ้นไปนั่งหันขาสั่นพุ่นได้นั่น หดต้นบักทันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ถ้าต้องหดซุมื้ออยู่บ่นี่ค่ะต้นซ้ำนี่
รดซุมื้อค่ะ เพราะว่ามันแห้ง มันแห้งหน้าร้อน
อืม
มันแห้งไว มันลม
หดให้มันชุ่มๆเปียกๆเลยนะคะ ผู้หนึ่งก็ต้องไปดึงสายยางแม่นบ่ มันสิเกี่ยวกับบักทัน
เป็นสีดา
โอ้มีทอดต้นบักซีดาตัวนี้
ต้นนี้เกือบตาย
มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยังคือเกือบตาย
มัน มันแห้ง
โอ้พี่น่ะ ต้นหนึ่ง โอ้หลายต้นอยู่ตัวเนี่ย พูดน่ะ เพิ่นปลูกไว้ ปลูกใส่ชายแดน
อันนี้มันเริ่มติดแล้ว มันสิเริ่ม อั่น
มีฮอดกล้วย
แตกยอดแล้ว มันแห้งแบบบามือรดบ่ได้เลย แล้วก็ต้องรดให้แบบท่วมพร้อม
อืม
ถ้ารดบ่ท่วมมันแห้งไวบัด เพราะว่าดินแห้งแป๊บเดียวแห้ง นี่รดแป๊บเดียวเบิด
หดไว้ให้มันเป็นสาพู้นน่ะ
เออ ถ้าซั้นมันแห้งใบขอบเข้าแห้งขอบ เห็นบ่น่ะใบเก่ามันน่ะเหลืองเหลืองแห้งแห้งน่ะ ช่วงหนึ่งหั้นบาน้ำ ว่าเจ้าของรดน้ำหลายหลาย แล้วบาน้ำมัน ว่า โอ้ มันชุ่มอยู่ดอกว่าซั้น บัดนี้มันละแห้ง
มันละแห้งเกือบตาย
ใบหันเข้าเกือบตาย ก็เลยบาบ่ได้ บัดนี้ถ้าต่อท่อ พี อี แล้วก็สิไคอยู่ เพราะว่าสิเปิดน้ำหยดไว้ตลอดไง
เราบ่ต้องใช้น้ำพุ่งบ่ เราใช้น้ำหยดเอา
ปรับ ปรับน้ำพุ่งก็ได้
โอ้
ถ้าเรามีเวลาเราก็มาเปิดน้ำพุ่งไว้จักแป๊บหนึ่ง เปิดไว้ประมาณสิบนาทีจั่งซี้เราก็
ให้มันถูกใบถูกหยังแม่นบ่
อืม เปิดไว้จักสิบนาทียี่สิบนาทีเราก็เฮ็ดเวียกอย่างอื่น แต่ว่าอันนี้ถ้าเรามาหดเอาเองน่ะใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่ากว่าจะดึงสายหดได้
ต้องรดเที่ยละต้นเที่ยละต้น
เอ้า
<laughs>
มันมีสายเดียวเนาะ ซื้อไปสายหนึ่งก็หดส่วนช่วงคนละช่วง คนละตอน
โอ้ สวนบักทัน โอ้ หนูดีคือได้ญ้อนแท้วะ เดี๋ยวเรามาดึงสายยางให้เพิ่นกัน มันสิคล่อง มันจะคล่องปลูกบักทันนะ
ไปเกิดแล้วมาเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วควายเลาผูกไสล่ะ มันตายแล้วบ่ ผูกจนลืม
ใครอยู่เราล้อมเรียบร้อย เอาหม้องหั้นมันคือบ่มีหนาม
หือ
หม้องหั้นน่ะ
ไสมีตั่วเนาะ
นะ คือเป็นหย่อนหย่อน
ไส
นั่นน่ะ
ว้าย หนามพ่อใหญ่สิทธิ์เฮ็ดรั้วบ่ผ่าน พ่อใหญ่สิทธิ์เฮ็ดรั้วบ่แล้ว
เอา
พากันเอาไว้ส่ำนั้นให้เขา
เอาเฮ็ดจั่งซั้นไว้เลยนะหม้องหั้นน่ะ
เออ สิมาดึงเอาเองอะน่ะ เฮ็ดแนวใดดอก
เรามาย่างชมสวนบักทัน แต่ว่าตอนนี้ต้นบักทันเพิ่งจะได้ประมาณสองเดือน สองเดือนเองจ้ะ
เมื่อยจากจะเรียนมาเหรอ
โอ้ หนูดีคือหดเก่งแท้ หดจั่งซี้บ่หนู
เออ ต้องหันหนูถอดหมวกอีกมันไม่พมอยู่แล้วนะพมอันนั้น
เราหดจากจากโลดบ่หนู ให้น้ำมันหงแม่นบ่
เออ
เอาคือบ่ใส่หมวก
ลงหดหมวกเจ้าของล่ะ
หลงหดหมวกจักว่า หดไปจั่งใดคือหลงหดหมวก ฮะ
ว่างหนูถอดออกนี่แล้ว หมวกเปียกล่ะ ก็เลยบ่ได้ใส่ แต่มันก็บ่ร้อนดอกมันโคตรร้อนหัวเลยล่ะ
บ่ค่อยร้อนปานใด หนูก็ใส่ติล่ะ ใส่ลมยิ่งเย็นหัว
โอ้ยเนี่ยบุ๋ม เว้าไป
เอาอีหลี
เฮ้ยหัวเปียกเลย
มันก็เย็น
บ่ โอ้มันถึงแล้วอ่ะ
เอามันสุดแล้วเด้หนู เออ หนูก็หดกลับไปกลับคืน
ต้นคันเหรอบ่
โอ้ เด็กน้อยหดกกบักทันค่ะ
เย็นหัว
พู้นน่ะจากจากอยู่ น้ำเพิ่นน่ะเป็นตาเย็นคัก
เย็นหัว
เออ มันเย็นหัวนั่นแหละ มันดีแล้วที่ได้บ่ร้อน
แต่มันก็ยังห่อนอยู่ดี แต่เย็นจะข้างหลังปะ สงสัยสักหน่อยมันก็มีอันที่ชมพูอ่ะ
อิหยัง
น่าลองยางไปเบิ่งเลย
ปุ๋ย
เหรอ
อืม
บ้าแม่งแม่ใส่สี
ใส่ปุ๋ยให้มันเจริญเติบโต รดแบบเปียก
มาแล้ววะ
ต้องผม
อีหนูคือหดดีแท้ปิว
ก็เคยอยู่ดี
โอ้ย
โอ้ตายตายตาย
ถือกกบักทัน
สายยางเขาพับบ่วะ
บ่ทันได้พับเดะล่ะ
พับน้ำน้ำฟังนี่แบบบ่ค่อยแห้งน้ำเย็นบ่
น้ำมันค่อยบ่
เพราะมันสายยางมันพ่วงยาว
ว่าหนูดีหดจากจากอยู่
ว่าสิเอาขี้งัวมาใส่บ่ได้เอามาใส่คันว่ามันสิรอก่อนมันสิมีหมอกต่อท่อก็ได้เสียเอิ้นขี้งัวมาใส่พร้อม
ก็บางทันสองเดือน กำลังงาม
พอยี่สิบเส้นบ่ได้ฮอดไสเลยขนาดต่อแต่แถวล่างเลยนี่
เออ
บ่ได้ต่อหม้องสูงซ้ำ
อันนี้คือต้นบักทันนมสดนะคะ เพิ่นปลูกได้สองเดือนแล้ว
ฮอด
เดี๋ยวเราสิพาย่างเบิ่ง
ฮอดข้างล่างโลดนะ
ต้นมันกำลังแตกตา กำลังแตกใบ เพิ่นก็สิปลูกประมาณสองไร่ ตอนนี้ยังบ่ได้ต่อท่อน้ำ เพิ่นก็ค่อยย่างรดเอาแบบนี้ค่ะ รดแบบนี้ไปก่อน พอต่อท่อน้ำเสร็จก็จะบ่ต้องรด เราก็สิเปิดน้ำหยดใส่เลย
ตอนนี้ออกเครือแล้ว
โอ้ แตงโม
แมงอันตัวสีส้มส้มนี่หลายหลาย
เออ แมงตัวสีทองทองน่ะ
อืม มันมากินแตงโม ใบแตงโมมุนเบิด
เอาเอาเอา
โอ้
โอ้ย มาหดตากล้องเลยเนี่ย
<laughs> ย้านตากล้องร้อน ต้นนี้มีบ่ เราปลูกอย่างเดียวมันก็เลยแบบเขียวขึ้นทันทีโลด เราบ่ต้องใส่ปุ๋ย
เอาคือบ่หดให้มันถูก
เอาฟันปุ๋ยเลย
<laughs>
หาหาแมงเนาะ หามีแมงไม้
โอ้ หนูดีมันหดของมันอยู่ผู้เดียว
ความสามารถ <laughs> จักซุ่มญ้อนบ่
เออ สีดอยู่จากจากอยู่ ตอนนี้ข่อยมาเป็นแผนกดึงสายยาง ดึงสายยางให้เพิ่น
เจ้าแค่กินใบแตงโม
ดึงบ่ให้มันของกว่าบักทัน
เอาข้ามมาหยัง เขาต้องดึงร่องพู้น
บ่ เอากลับมา เอา
ร่องพี่ก็ได้
ดึงมานี่ก็ได้ แต่ว่าอันนั้นค่อยดึงกลับข้ามมานี่ไง เออ อ้าย
ค้าง เปียกนำนะ อันนี้ต้นผูเด้อนี่ สังเกตง่าย
เอา คือรู้ว่ามันเป็นต้นผู้
มันบ่คือกัน
เอามันเป็นจั่งใด
นี่ดิ ใบน้อยน้อย ต้นผู
แล้วมันสิมีหมากบ่
มี แต่ว่าหมากมันก็สีน้อยน้อยมนมน
โอ้ อันนั้นต้นแม่แม่นบ่ที่หดอยู่น่ะเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งต้นแม่ นี่
ต้นแม่ใบมันสิต่างกัน
อืม ต้นกระเทยบ่มีบ่
มี
บ่
อืม
อีหลีน่ะ
เออ
เป็นจั่งใดบัด
มันสิบ่เป็น
ทั้งน้อยทั้งใหญ่สลับกันบ่
มันสิบ่เป็นหน่วยแล้วบัด
อ๋อ <laughs> มันมีอีหลีอยู่บ่
อืม นี่ต้นนี้งาม
ต้นนี้ใหญ่
คือต้นนี้แฮ่งงาม
ไส
ต้นนี้แบบแตกกลางใหญ่กว่าหมู่เลยกับต้นนั้น ต้นเนี้ยงาม งามกว่าหมู่แล้ว แตกแบบแตกอย่างเร็วนะ
อืม ง่ามันยาวกว่าหมู่เลย
บ่ทันได้ใส่อิหยังมันก็แตกแตกแตกไปของมัน มีต้นหนึ่ง ขนาด เอามาตอนเอามาก็ต้นส่ำกัน แต่ว่ามันใหญ่ มันใหญ่ต่างกันแหม
อืม
คือจั่งมันอยู่กับหม้องกับดินหม้องมันอยู่ แล้วแต่หม้องมันน่ะ
อืม
นี่ต้นนี้งาม
ต้นนี้เขียวดี
อืม
เอาเบิ่งต้นเขียวเขียว เป็นพุ่มดีแท้
ถ้าขึ้นพุ่มแบบนี้ทุกต้นน่ะติดแล้วนี่รอดแล้ว
อืม ต้นนี้คือรอดชีวิตแล้วนะคะ <laughs>
แต่ว่าถือว่างามันแตกไวเดะ ถ้ามันได้แตกแล้ว
อืม
มันก็คราวเดียวมันก็ยาวยาวยาว มันยาวเร็ว
กลับมา
นี่ก็ต้นคูน
อืม ต้นพูนสิต้นน้อยน้อย น้ำหนูดีคือตาแห้งแท้จากจาก
แต่แทงมันแห้งกว่าจะล้าง แทงมันดันไม่สิต่อแอร์แน่ สิต่อแอร์แน่มัน
พู้นน่ะอยู่ไกลไกลพู้น
มันบ่ได้ขนาด ขนาดน้ำแห้งสูงนี่ยังน้ำมันต่ำ เพราะว่ามันบ่มีหม้องอากาศ
เอามันอากาศมันบ่เข้าไปแทนที่ซั้นบ่
มันบ่มีตัวดันอากาศ น้ำมันดี
ขอจบคลิปแล้วเด้อค่ะ พามาเบิ่งรดต้นบักทันซื่อซื่อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ไปแล้ว เดี๋ยวสิไปดึงสายยางให้เพิ่นล่ะค่ะ